ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Photoshop ก่อนนะคะสำหรับเวอร์ชันที่นกใช้นี้จะเป็นเวอร์ชัน CS6 นะคะ ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แถบด้านบนนี้นะคะ เป็นแถบคำสั่งนะคะ เราจะไปเลือกตรงที่ไฟล์ แล้วก็คลิก Open นะคะ เราไปเลือกว่าไฟล์ที่เราเซฟในส่วนของด้านหลังของการแต่งงานเราเซฟไว้ตรงไหนนะคะ เราได้แล้วเราก็คลิก1ครั้ง แล้วก็คลิก Open นะคะ พอเราได้ไฟล์มาแล้ว ให้เราสังเกตตัวเมาส์นะคะ ถ้าเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกอะไรเงี้ย เวลาเราคลิกเครื่องหมายอื่นๆนะมันจะคลิกไม่ได้นะคะ ให้เราไปเปลี่ยนลักษณะเมาส์เป็นตัวนี้ค่ะ คลิกด้านบน นกด้วยความที่ไม่ได้แบบเรียนจบทางด้านสายคอมพิวเตอร์โดยตรงอะ่ะ เครื่องมือในการเรียกชื่อต่างๆ ก็จะแบบว่าเรียกตามความเข้าใจนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า ถ้าเราจะ แทรกรูปภาพหรือว่าจะเป็นการเพิ่มข้อความแต่ละอย่างเนี่ย ให้เราไปที่ การเพิ่ม layer นะคะเพื่อนเพื่อนๆดูนะ ไปที่ การเพิ่ม layer ก่อน เพิ่ม layer คลิกไปหนึ่งครั้ง ตึ๊ด เห็นไหม มันจะเพิ่ม layer ไปที่ layer ตรงนี้ คราวนี้นกจะทำให้เหมือนตัวอย่าง นะคะ ก่อนอื่นจะให้ดูก่อน นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างไฟล์ที่นกปริ้นมาด้วยความที่นกอาจจะทำไปทีละขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยการสร้าง layer แล้วเราก็ไปคลิกที่เครื่องหมายแถบเครื่องมือตัว T เห็นไหมคะเพื่อนๆนะสังเกตลูกศรเมาส์ของนกดีๆนะคะ ไปที่ตัว T เพื่อเพิ่มข้อความนะคะ คลิกไปที่ด้านตรงกระดาษว่างเปล่า1ครั้งนะคะ เราจะพิมพ์ส่วนตรงนี้นะคะ Save the data อะไรตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์ ทั่วไปเลยนะคะ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วนะคะ เราแบบว่าอยากจะเปลี่ยนสีของฟอนต์หรือจะเปลี่ยน ฟอนต์ต่างๆ พวกนี้ให้มันเป็นฟอนต์ที่เราชอบเนี่ยค่ะ ก็ ใช้เมาส์ไปคลิกที่ตัว T ให้เพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตดูว่าถ้านกจะทำการแก้ไขข้อความอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับข้อความให้เราไปคลิก ที่ตัว T เสมอนะคะ เราพอเราคลุมดำเสร็จปุ๊บ เราจะเปลี่ยนฟอนต์ใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนฟอนต์มาเลย เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้ถ้านกจะเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนขนาดนกไปที่ตรงนี้เลยค่ะ เราอยากได้เล็กได้ใหญ่ อาจจะพิมพ์เอาก็ได้คลุมดำแล้วก็พิมพ์สมมติว่าไซส์20พอดีไหมใหญ่ไปลดสัก18ละกัน นะคะ เราก็พิมพ์ไปพิมพ์ให้จบ นะคะ ก็คือรู้สึกว่าเราชอบข้อความอะไรอ่ะเราก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปเลยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆเราอยากจะเพิ่มบรรทัดที่2ให้เราสามารถ คลิกไปที่สร้าง layer ได้เลย แต่นกขี้เกียจเปลี่ยนฟอนต์น่ะ นกก็เลยจะใช้วิธีการ copy layer ตรงนี้ การ copy layer ทำยังไง เราใช้เมาส์คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ลาก ตอนนี้เรากดเมาส์แช่ไว้ก่อนนะ ลากมา เพื่อนๆสังเกตมุมด้านขวานะคะ นกทำการลากอยู่ ลากแล้วไปวางทับตรงส่วนที่เป็น layer เห็นไหมฟาดแล้วก็ปล่อยเลยเห็นไหมคะ มันจะเพิ่ม layer อันเดิมอะซ้ำขึ้นมาแล้วมันจะเพิ่มคำว่า copy นะคะ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมัน มากลับมาดูที่ข้างหน้า พอเราใช้เมาส์ไปคลิกที่ตัว copy เสร็จปุ๊บ เราลากมา เห็นไหม มันจะมีการแบบว่าซ้อนทับกันอยู่ เพราะว่าเรา copy ไอตัวนี้มานะคะ เราอยากจะแก้อีตัว copy เป็นคำข้อความอื่น เราก็ไปแก้ที่ตัว T ต่อมานะคะ นกจะทำข้อความตรงนี้นะคะ เป็นชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องไปสร้าง layer ก่อน คลิกด้านขวามือ คลิกหนึ่งครั้ง ตึ๊ด เห็นไหม มันจะขึ้นคำว่า layer อีกตัวหนึ่งเพิ่ม layer คราวนี้ถ้าเราจะพิมพ์ให้เราคลิกไปที่ตัว T นะคะ พิมพ์ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว ฟอนต์มันไม่เหมือนใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็คุมดำ เพิ่มไซส์ก่อนสัก 70 โอ้ยังใหญ่เลย เอาสัก 60 แล้วกัน การที่เราจะคลิกลากซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ เราต้องไปเปลี่ยนให้เมาส์มันเป็นด้านบนก่อนนะ เราถึงจะลากไปนู่นนี่นั่นได้ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรที่มันเกี่ยวกับข้อความตัวหนังสืออย่าลืม เพื่อนๆต้องคลิกไปที่ตัว T ทุกครั้งนะคะ คุมดำก่อน นกอยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ฟอนต์อันนี้ชื่อว่าฟอนต์ โอ้โห เป็นชื่อที่ยากมาก เดี๋ยวนกจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ว่าชื่อฟอนต์มันเป็นชื่ออะไร สะกดไม่ถูกอะเพื่อนๆ High Note นะคะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ยาวๆ ตัวนี้นะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เนี่ย เห็นไหมมันจะแบบเป็นหนังสือตัวหนังสือแบบตัวเขียนสวยดี อ่ะ ให้มันมีเป็นสีอื่นที่มันตัดกับสีนี้ ให้เราคลิกคลุมดำ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เนี่ย มันจะเป็นปุ่มเลือกสี นกอยากได้สีชมพู นกก็ไปคลิกโทนในสีชมพู อยากได้สีชมพูอมแดงเราก็เลื่อนตรงนี้ขึ้น นะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราก็เลือกไป เสร็จปุ๊บเราก็คลิกโอเคนะคะ เราอยากรู้ว่ามันสียังไง อ่ะ คลิกไปที่ตัวเมาส์เห็นไหม โอ้โห บานเย็นเชีย มันไม่เด่นนะเพื่อนๆ เนาะ นึกว่ามันบานเย็นไป เอาโทนดำๆหน่อย โทนนี้ละกัน พอได้ไหม ก็โออยู่นะ คราวนี้เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะ เราเอาเป็นตัวลักษณะเป็นเมาส์ก่อน นกอยากให้ไอตัวนี้มันมีขอบสีขาว นกไปที่ตรงนี้ เพื่อนๆสังเกตตามเมาส์นกนะ ไปที่ตัวนี้ค่ะ FX เป็นตัวลักษณะฟังก์ชัน มันจะมีฟังก์ชันอะไรให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย อันนี้จะเป็นลักษณะของการตกแต่งขอบของตัวอักษร ให้เราคลิกไปที่อันนี้ค่ะ บรรทัดที่3 stroke นะคะ คลิกเข้าไปนี่มันจะมีลักษณะหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมา เห็นไหม พอคลิกปุ๊บมันสีดำอัตโนมัติ แต่ว่ามันจะดูสีขอบมันเข้มไปมันไม่สวย นกอยากได้สีขาว คลิกไปที่ตรงสี ไปตรงเลือกสีขาวเสร็จปุ๊บเลือกโอเค มันโอเคยังอ่ะ เฮ้ยขอบมันเล็กไป อันนี้ไซส์จะเป็นขนาดเห็นไหม ถ้าเราเอาใหญ่มากมันก็ใหญ่ อันนี้เลื่อนตามใจชอบเลยนะคะ เอาสักประมาณ 13กำลังดี พอได้เป็นที่พอใจแล้วก็คลิกโอเค เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้ตัวหนังสือเด่นขึ้นมานะคะ เราอยากได้ตัวนี้นะคะนี่ ตัว N เราจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ไปเพิ่ม layer นะคะ ตัว N นี้อยู่ตรงไหน เห็นไหม เราอยากให้มันเป็นไซส์ที่มันเล็กลง ให้เราคุมดำ เอาสัก20 20น่าจะพอดี เดี๋ยวนกไปเพิ่มความหนาทบทวนนะคะ เพิ่มความหนาให้เราไปที่ตัว fx ตรงฟังก์ชันด้านขวามือมุมล่างด้านขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ stroke นะคะ นี่เราจะเลือกไปที่ขอบสีขาว ตึ๊บ เดี๋ยวมันจะเด่นไปเล็กๆคราวนี้ชื่อเจ้าบ่าว พิมพ์เพิ่มเลย นกขี้เกียจไปนั่งหาฟอนต์อีกนกก๊อปปี้มาจากกาญจนาอะไรเงี้ยเลย เห็นไหม ถ้าเราจะก๊อปปี้ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ที่ตัวนั้น แล้วเราก็คลิกลากมาที่ layer เห็นไหม คลิกลากมาจนมันจะขึ้นตัวไอตัว Copy เห็นไหมกาญจนามี2 layer ละ เห็นไหมกาญจนา Copy เนี่ยคือตัวปลอม เดี๋ยวเราจะลากมันออกมา เราจะแยกร่างนี่ แยกร่างมาละ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อเจ้าบ่าว เราจะต้องไปที่ตัว T คลิกคลุมดำ คราวนี้ได้ชื่อเจ้าบ่าวแล้ว ด้วยความที่นกคลิกลากแยกร่างไอตัวกาญจนาไอตัวฟอนต์ชื่อนี้ออกมาเนี่ย แยกออกมาปุ๊บ เห็นไหมขนาดฟอนต์มันก็จะเท่ากันเลย อยู่ที่ 60 ก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรเพิ่ม แต่ถ้าไปเพิ่มตัว T เนี่ย มันก็ทำให้เราเสียเวลามานั่งเลือกฟอนต์อีก เลือกขนาด เลือกข้อความ เลือกขอบอีก มันก็เสียเวลา วิธีทางลัดก็คือ Copy จากชื่อเจ้าสาวนั่นแหละเนาะ แล้วเราก็มาจัดตำแหน่ง พอมาจัดตำแหน่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใหญ่ไปหรือมันเล็กไป เราก็ปรับขนาดฟอนต์ตามต้องการเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้ส่วนบนของการ์ดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพิมพ์ชื่อคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ คราวนี้มันจะแตกต่างตรงที่มันจะเป็นฟอนต์ไทยนะคะ แต่วิธีการไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการเพิ่ม layer นะคะทำเหมือนเดิมซ้ำๆอะค่ะเพื่อนๆ แต่เพียงแค่เราสลับเปลี่ยนฟอนต์ให้มันแตกต่างกันไปนะคะ วิธีการเหมือนเดิม คลิกตัว T แล้วก็พิมพ์ อย่าลืมเปลี่ยนภาษานะคะ สมมุติว่า อันนี้ชื่อคุณพ่อนะคะ อันนี้นกขอทำแบบลัดๆขั้นตอนหน่อยได้ไหมอะ เนาะเรารู้เอาเป็นเพียงหลักการเนาะ เนี่ย อาจจะไม่ได้พิมพ์ครบนะแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันจะทำแบบนั้นแบบนี้เนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยน ฟอนต์เหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนฟอนต์เราจะคลิกไปที่มุมนี้นะคะนกเพื่อนๆคอยสังเกตตัวเมาส์ลักษณะเมาส์ของนกดีๆนะว่านกคลิกไปถึงตรงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวดูตามไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้ตัวภาษาไทยนกใช้ฟอนต์อันเนี้ย
D S N I N G Single
มาแล้วนกใช้ฟอนต์เนี้ย มันรู้สึกว่ามันไม่เป็นทางการมากแล้วมันก็เป็นตัวที่แบบฟอนต์ไม่มีหัว <laughs> ไม่รู้สิชอบแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบฟอนต์ที่มันมีหัวกลมหรือว่าฟอนต์ที่มันแบบว่าตัวตวัดแบบฟอนต์ไทยๆหน่อยก็ได้เลยนะคะอันนี้เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ
เราจะเพิ่มลักษณะเส้นของบรรทัดเรากดไปที่ Ctrl R เห็นไหม เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆดูอ่ะมันจะแวบขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีเส้นตารางนกหันกล้องไม่ทันมันจะเป็นเส้นตารางตรงนี้ขึ้นมาวิธีการอยากรู้ว่า ระหว่างบรรทัดมันเท่ากันหรือยังเพื่อนๆเอาเมาส์คลิกลากเลยลากเฉยๆนี่แหละลากแช่ค้างไว้ฟึบแล้วก็มา แล้วก็ปล่อยเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีฟ้าๆเป็นเส้นนำสายตาว่าบรรทัดแต่ละบรรทัดมันเท่ากันยังอะไรเงี้ย เนาะอ่ะคราวนี้มาเพิ่มชื่อแม่เจ้าสาว นกขี้เกียจพิมพ์นกก็ทำเหมือนเดิมคลิกลากประกอบแยกล่างออกมา เนี่ยอย่าลืมนะเราต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่ layer นั้นแล้วค่อยลากไปใส่ตัวเพิ่ม layer แล้วเราค่อยแก้
นะ นี่ เราก็จัดให้มันตรงกลางเส้นตรงนี้เราก็ลากตรงนี้ได้นะลากมาเราอยากให้มันตรงกลาง เราอยากรู้ว่าระหว่างมันกลางไหม คราวนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกลากมา แล้วก็แยกล่างมันออกมา คราวนี้เราจะ พิมพ์ชื่อ พอพิมพ์แบบนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแทรกตัวหัวใจที่อยู่ตรงกลางนะคะ นก ไปที่ Google ก่อนเลย พิมพ์คำว่าหัวใจ รูปกราฟิก แล้วก็ลองดูว่าชอบแบบไหน ค้นหารูปก่อน ชอบแบบไหนก็ Copy เลยนะคะ เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ก็ได้เป็นเส้นๆ เดี๋ยวจะพาโหลดแล้วก็นำไปใช้นะคะ คลิกขวา Save As เอ้ยดีเลยเป็นนามสกุล PNG เพื่อนๆถ้าเป็น นามสกุล PNG อย่างเงี้ยถ้าเราก๊อปไปใส่อะเราจะไม่ติดพื้นหลังข้างหลังนะคะ มันจะเอาไปใส่ได้เลย แต่ถ้าเกิดพื้นหลังเป็นนามสกุล JPEG อย่างเงี้ยเราก็ ค่อยไปตัดพื้นหลังออกนะคะอ่ะเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน นี่เซฟแล้ว คราวนี้ อย่าลืมนะคะ เราจะแทรกอะไรให้เราเพิ่ม layer เสมอนะคะ เพิ่ม layer เสร็จปุ๊บไปไฟล์แล้วก็ Open จะเจอไหมน้อนี่ นี่แล้วก็คลิก Open เห็นไหมคะ ถ้าเป็นนามสกุล PNG เราอย่าลืมนะ เปลี่ยนเป็นเมาส์ ลากขึ้นลงซ้ายขวาลากไปไหนก็ได้หมดเลย จะสอนวิธีลากไปใส่ในภาพที่เราต้องการนะคะอ่ะ เอาเมาส์คลิกไปที่ตรงรูปหัวใจนี้นะคะ คลิกแล้วก็ กดคลิกด้านซ้ายแช่ค้างไว้แล้วก็ลากไปลากไปเฉยๆนี่แหละเพื่อนๆ ลากไปใส่ตรงเนี้ย เห็นไหมเมื่อกี้เราอยู่หน้านี้ แต่เราจะลากมาใส่อันนี้ มันแวบเองมันเลย แล้วก็ลากลงมาแล้วก็ปล่อยฟุ๊บเห็นไหมคะ ง่ายๆ คราวนี้เราจะ ทำให้มันหัวใจขนาดเล็กลงกดอะไร Control เดี๋ยวนกขอขยับเมาส์ กด Control แล้วก็กดตัว T นะคะ มันคลิกไม่ไปเราอย่าลืมนะว่า layer เรา เอาเมาส์ไปโดน layer มัน ถ้ากด Ctrl T มันจะเป็นตัวนี้ขึ้น เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนสีมันก่อน เพื่อนๆ นกจะบอกเทคนิคเปลี่ยนสี เราไปที่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะเปลี่ยนสีกัน เราอยากได้โทนชมพูเหมือนกับตัวหนังสือเราเลยคลิกแล้วก็โอเค คราวนี้นกอยากจะเปลี่ยนสีนี่ทำไม เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม มันจะเป็นรูปถังสี คลิกไปหนึ่งครั้ง ขยายมันใหญ่ๆก่อน แล้วเราก็เทสี เห็นไหม อ่ะภาพไม่ทันเดี๋ยวกด Ctrl Z ย้อนกลับมาให้ดู อ่ะอยากได้สีชมพูเข้ม อ่ะคลิกตรงนี้ แล้วกดที่ถังสี แล้วก็เมาส์ออกไปคลิกตรงเนี้ย เทสีใส่เนี้ย ชึบ ได้เลย แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องอยู่ใน layer ของรูปหัวใจนะคะ อ่ะเดี๋ยว นกจะทำให้ดู ถ้าสมมติไป layer อื่นที่ไม่ใช่ layer หัวใจแล้วกดเทสีมันจะเป็นไง อ่ะชมพูปั๊ดเลย อย่างนี้ก็ไม่เอานะคะ อ่ะปิดตามันก่อนปิดตา ปิดตาไปว่า ไม่ทำอะไร layer นี้มัน layer เถื่อนนี่หว่า มันไม่มีอะไร อ่ะคลิกลากทิ้งเลย Layer จริงๆมันคืออันนี้นะคะ ที่เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวนกจะไป ลดขนาดของหัวใจกด Ctrl T เห็นไหมคะ แล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปอยู่ที่มุมกดชิปค้างไว้ เพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนรูปร่างนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลย โอเค ตึ๊บ หัวใจมีดวงเดียวอ่ะ ในแบบมันมี2ดวงอ่ะทำไง เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เอาเมาส์ไป Copy แยกร่างมัน เห็นไหมมันจะเป็นตัวอักษร แล้วก็จับแยกร่างเลยจ้า อ่ะ เอาไว้ล่างๆ มันใหญ่ไป อ่ะ Ctrl T มันเล็กลงหน่อย จะได้ตะมุตะมิ นี่ เป็นหัวใจ2ดวงละ เหมือนยัง เหมือนแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเส้น เราจะไปทำเส้นตรงนี้กัน อันเนี้ยตามหลักอ่ะมันใช้หลายเทคนิคได้เลยนะคะ แต่ว่านกถนัดสร้างเป็นรูปทรงของกรอบสี่เหลี่ยมมาก่อน แล้วก็ใช้วิธีการเทสีนะคะ สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเลย อย่าลืมเพิ่ม layer นะคะ คลิกไปที่ตัวนี้ค่ะ เครื่องมือตรงนี้ เราจะทำให้มันเป็น เส้นนะคะ เห็นไหม อยากให้มันเส้นใหญ่เส้นเล็กขนาดไหนเราก็ทำไปนกขอเส้นประมาณนี้แล้วกัน ตึ๊บ แล้วนกก็ไปที่เทสี เมื่อกี้เรายังมีสีถังชมพูอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ไม่ต้องแก้อะไร ไปเทสีเอาเมาส์ไปคลิก ชึบ แค่นี้เอง เอาเมาส์คลิกกลับไปที่เดิม เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นตัวยึกยักยึกยักตรงเนี้ย ไม่ต้องตกใจ กดไปที่ Ctrl D สังเกตให้ดีตรงเนี้ยมันจะหาย ยึกยือยึกยือตรงเนี้ย กด Ctrl D เห็นไหม หายไปเลย กลับมาสู่โหมดหน้าตา เพื่อนๆรู้สึกไหมว่าเส้นมันใหญ่ไป ไม่ยากค่ะ กด Ctrl T T อยากให้มันเส้นเล็กใช่ไหม ปึ๊บ สักประมาณนี้ นกยังทำเส้นไม่จบเลย นะ จะจบแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ นกตั้งใจว่าจะไม่ทำคลิปให้มันแบบว่าไม่เร่ง speed ความเร็วอะ เผื่อเพื่อนๆที่แบบตั้งใจมาดูในการทำการ์ดจริงๆ จะได้แบบตามไปทีละขั้นตอนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่ามันรู้สึกว่ามันหลายขั้นตอนจังเลยอย่างเงี้ย สามารถทัก add ไลน์นกมานะคะ นกมีไฟล์ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าไฟล์ในที่นี้ก็คือมันจะเป็นหน้าตาเหมือนการ์ดใน pattern ที่นกโหลดมานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้การ์ดที่แบบรูปแบบอื่น ฟอนต์อื่นอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถทำไปทีละ step ทีละขั้นตอนตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ คราวนี้เราอยากได้เส้นแนวตรงทำยังไง นกขี้เกียจอีกแล้วอะค่ะเพื่อนๆ นกอะ จะ นกก็เลยจะ Copy มันค่ะ Copy แล้วแยกล่าง กด Ctrl T แล้วก็ เห็นไหม มันจะเลื่อนอย่างนี้ได้ เลื่อนตรงเลยจ้า ถ้าเราอยากให้มันตรงกดชิปค้างไว้ ทุกอย่างมันจะตรงเองมัน โยกให้มันเล็กสิ ค่ะคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการสร้าง QR code แผนที่บ้านนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องใช้ Line หรือว่า Facebook Chat นี่ก็ได้ค่ะ ในการปักหมุดในการแชร์ location ตำแหน่งที่สถานที่จัดงานนะคะ พอเราแชร์ location ปุ๊บ อันนี้กรณีแชร์ผ่าน Line นะคะ นี่มันก็จะมีข้อมูลขึ้นตรงนี้ คลิกไปหนึ่งครั้ง เห็นไหมมุมซ้ายมือมันจะปรากฏลักษณะลิงก์ของที่อยู่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรา เห็นไหมคะ พอมันขึ้นมาเราก็ดูตรงนี้มันจะมีลักษณะสถานที่ตั้งนะคะ เราก็คลิกไปตรงนี้แชร์ มันจะมีลิงก์ให้เราคัดลอก ให้เราคลิกตรงนี้คัดลอกลิงก์ คัดลอกไปไหนไปที่ Google ค่ะ แล้วเราไปค้นหาคำว่า QR code เห็นไหมคะ เราจะใช้นะคะตัวนี้เลย คลิกหนึ่งครั้ง เมื่อกี้มันคัดลอกแล้วเนาะ เราคลิกขวาแล้วก็ วางนะคะ คราวนี้เราจะไปสร้างกดตรงนี้ค่ะ ปุ่มเขียวสร้างรหัส QR code นี่มันจะปรากฏที่ขวามือ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามันถูกต้องหรือเปล่า ลองใช้มือถือค่ะ ลองส่องสแกน QR code เข้าไปว่าตำแหน่งพื้นที่มันตรงกับที่เราปักหมุดไว้ไหมนะ พอได้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลดตึ๊บคลิกหนึ่งครั้งนะคะ กดตรงนี้ฟีบ สังเกตว่าถ้ามันดาวน์โหลดได้มันจะขึ้นมาตรงนี้นะคะกำลังโหลดเลย มันจะขึ้นมาตรงนี้ นกไม่แน่ใจว่ามันโหลดอยู่ตรงไหน นก save อีกรอบดีกว่า save as ไปหน้า desktop save yes ถ้าใครเข้าไปเว็บนี้ครั้งแรกนะ เว็บสร้าง QR code ถ้าเราไม่ได้เข้าสู่ระบบอ่ะ มันจะสามารถโหลดได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดครั้งที่2มันโหลดไม่ได้เราก็ใช้วิธีการแคปหน้าจอเอาละกันนะคะ เนาะ อันนี้พอทำได้แล้วอย่าลืมว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องคลิกสร้าง layer ขึ้นมาเสมอ อ่ะ File Open เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเนาะ เราจะลาก QR code นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกลากไปเลย ลากแล้วก็ไปวางทับตรงนี้ แล้วก็วางตึ๊บ นะคะ มันใหญ่ไม่พอแล้วก็ Ctrl T แล้วก็ขยาย อย่าลืมกด Shift ไว้นะ Enter นี่ จะเป็น QR code แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ คราวนี้เราอยากได้ด้านล่าง เป็นธีมงานทำยังไง จับตาดูให้ดี <laughs> ไม่ยากนะเพื่อนๆ คลิกสร้าง layer แล้วก็พิมพ์คำว่า เอาฟอนต์ เล็กๆ 20 สมมติว่าใครธีมอะไรเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะคะ สมมติว่าเอา อ่ะ เราพิมพ์ไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเพิ่ม จัดให้กลางๆก่อนจะได้สวยๆนะคะ คราวนี้เราพิมพ์ไปก่อน พิมพ์ตัวหนังสือแล้วก็ที่เราจะต้องการให้มันเป็นธีมอะไรเราก็พิมพ์ไว้ก่อน คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะเพิ่ม layer นะคะ แล้วเราคลิกไปที่ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตเมาส์นกนะ คลิกไปที่ไอตัวเครื่องมืออันที่2นะคะ กดแช่ค้างไว้แล้วเราก็มาเลือกตัววงกลมนะคะ เห็นไหม เอาเมาส์ไปวางตรงวงกลมแล้วก็ปล่อยแค่นี้มันก็เป็นวงกลม แล้วก็กดเมาส์แช่ค้างไว้ อยากให้มันกลมมากแล้วกด shift แช่ไว้ด้วย แล้วก็ปล่อยฟึบ เพื่อนๆจำได้ไหมเวลาเราจะเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ ต้องมาคลิกตรงนี้1ครั้ง ช่องแรกมันบอกว่าเป็นสีขาวใช่ไหม เราก็มาเลือกส่วนที่ขาวที่สุด เสร็จปุ๊บ คลิกโอเค ไปตรงไหนต่อคะ แถบเทสีนะคะ แล้วก็เทไปที่ตรงนี้ คราวนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ทำการ์ดแต่งงานเสร็จแล้ว เราจะสอนเซฟนะคะ ไปตัวนี้ค่ะ ไฟล์ Save As แล้วคลิกไปที่เพื่อนๆจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ นกเก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน เซฟไปที่เดสก์ท็อป เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นนามสกุลของงานที่เราทำ ถ้าเป็นไฟล์ PSD ตรงนี้เราสามารถกลับมาแก้ไขไฟล์เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตรงสมมุติว่าตรงสื่อมันเล็กไปอยากเพิ่มขนาดเพิ่มเปลี่ยนฟอนต์อะไรเงี้ย เราก็สามารถกลับมาแก้ไขได้ให้เราเป็นนามสกุล PSD นะคะ เพื่อกันพลาดเนาะ เราจะเซฟไว้ทั้ง2แบบเลยนะคะ PSD นกก็เซฟชื่อว่าการ์ดด้านหลังนะคะแล้วก็กดไปที่เซฟเลยค่ะ ฟึบ แล้วก็กดโอเค สังเกตมุมซ้ายมือเห็นไหมฟึบ เต็ม 100% แล้ว ถือว่าเซฟแล้ว ต่อมาเซฟอีกอันนึง ไฟล์ Save As เราต้องเซฟ2ครั้งนะเพื่อนๆ เปลี่ยนนามสกุลค่ะ เปลี่ยนเป็น JPEG ตรงนี้นะคะ JPG นะคะ เพื่อให้มันเป็นไฟล์รูปภาพแล้วเราจะดูง่ายขึ้นนะคะ เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อป ชื่อ ตุ๊บ เซฟ นะคะ คลิกโอเคเราไปดูกันว่ามันขึ้นมาไหม นี่เห็นไหมที่เราเซฟด้านหลัง นี่สวยงามค่ะ เหมือนไหม เหมือนการ์ดแต่งงานนกเลย จึ๊บ อันนี้การ์ดด้านหน้าของนกนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง เห็นไหมที่นกสอนทำวันนี้ จึ๊บ คราวนี้เราจะไปปริ้นทำยังไง Copy ก่อน Copy ไปเปิดใน Word นะไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อน การวางแนวให้วางเป็นแนวนอนนะคะ ระยะขอบเอาสัก 1.2 แค่นี้พอนะคะ
ต่อมานะคะเราจะทำการ Copy ไอ้ที่เราทำทางด้านหน้าและด้านหลังไปสู่กระบวนการปริ้นนะคะ กดคลิกเลือกด้านหน้ากับด้านหลัง Ctrl C Ctrl V เห็นไหมมันก็จะขึ้นมา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเราจะต้องตั้งค่าหน้ากระดาษแล้วให้มันเท่ากันเวลาปริ้นมาเนี่ยมันจะได้แบบ จะบอกยังไงอะเวลาสั่งปริ้นอะเราจะปริ้นด้านหน้ามาก่อนแบบว่าใส่เครื่องปริ้นใช่ปะมันก็จะปริ้นพอปริ้นออกมาเราก็กลับด้านกระดาษซึ่งเป็นกระดาษแผ่นเดิมนะกลับด้านแล้วเราต้องกลับด้านให้ถูกนะด้วยความที่เนี่ยถ้าเรากลับด้านอะมันคือมันพังแน่ๆเพราะฉะนั้นนกจะต้องกลับหัวของด้านหลังด้วยนะคะกดชิปค้างไว้ มัน <laughs> ทำไมเป็นทรงนี้ล่ะ ให้ตัวหนังสือมันกลับหัวอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม อย่างนี้นะคะแล้วก็ดูด้วยว่าระยะซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะต้องไปชิดขอบเพราะว่าเวลาตอนที่เราปริ้นอ่ะมันต้องชิดจริงๆเห็นไหม บนล่างซ้ายขวาจะต้องเท่ากัน นะคะ แบบนี้ นะคะสำคัญซ้ายกับขวาเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วคราวนี้เราก็สั่งปริ้นได้เลยนะคะแต่นกจะบอกว่าเทคนิคในการสั่งปริ้นนะเพื่อนๆถ้าเวลาเราปริ้นอะเราเห็นในกระดาษอะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะเวลาเราสั่งปริ้นอะสีที่มันเห็นในเนี้ยมันจะเข้มเกินจริงแล้วมันจะไม่สวยมันจะดูให้มันจะรู้สึกว่ามันมืดเทคนิคของนกนะคะก็จะปรับแสงปรับใน Word นี่แหละ double click ค่ะเห็นไหมคะการแก้ไขแสงสว่างเห็นไหมมันจะมีวงสว่างแค่ระดับนี้อ่ะเพิ่มมาด้านล่างสว่างเพิ่มขึ้นอีก step นึงเวลาปริ้นอ่ะมันจะสีแบบมันไม่มืดครึ้มเกินอ่ะ เห็นไหมมันก็สว่างขึ้นนะคะเพื่อนๆลองใช้เทคนิคนี้ดู นะคะเวลาสั่งปริ้นก็ปริ้นปกติเลยค่ะเราก็ต้องดูว่ากระดาษที่เราใช้อ่ะเป็นกระดาษประเภทไหนของนกเองอ่ะจะใช้เป็นกระดาษของ Epson เนาะการตั้งค่าของเครื่องปริ้นแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอย่างของนกเป็น Epson L3110 นะคะการตั้งค่าในการปริ้นนกใช้กระดาษผิวด้านนะคะ นกก็ต้องเลือกกระดาษ Epson ผิวด้านตรงนี้เลย Signature สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมเลือก ตั้งค่าสูงนะคะความละเอียดสูงเสร็จปุ๊บก็คลิกโอเคแล้วก็ค่อยสั่งปริ้นนะคะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปการสอนทำการ์ดแต่งงานนี้ นกรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้นกทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณมาก